ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะสวนมะม่วงน้องอิมพิษณุโลกครับนะฮะ ก็วันนี้มีเทคนิคดีๆนะครับนำมาฝากกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะในการเปิดตาดอกนะครับ การกระจายความเสี่ยงนะครับเพื่อนๆนะฮะ เพื่อนๆท่านไหนที่มีสวนมะม่วงนะครับหลายๆแปลงนะครับ วิธีการนะครับเปิดตาดอกนะครับทยอยเปิดทีละแปลงนะครับผม กระจายความเสี่ยงเนื่องจากการทำมะม่วงนอกฤดูนะฮะ เราจะเจอนะครับ กับ ฟ้าฝนนะครับผมเพราะการทำมะม่วงนอกฤดูเราจะแข่งกับฝนนะครับผม ออย่างที่สวนของ เรานะครับก็จะเปิดทีละแปลงนะครับแปลงละสี่ไร่ห้าไร่นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับผมแปลงนี้ได้แปลงนั้นไม่ได้แปลงนี้ได้แปลงนั้นไม่ได้คือกระจายความเสี่ยงนะครับผม จะไม่เปิดพร้อมกันทีเดียวนะครับ ก็เวลาเราจะพลาดก็จะพลาดทีละแปลงนะครับพลาดทีละน้อยนะครับเวลาเราได้นะครับ เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่นะครับก็จะได้นะครับผม ก็เป็นเทคนิคนะครับดีๆนะครับนำมาฝากกันวันนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ